ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเซลล์พืชและเซลล์สัตว์แตกต่างกันอย่างไร จะทำโดยกลุ่มทรงอย่างเฟี้ยวเลี้ยวชนกำแพง วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบและศึกษาความแตกต่างของเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ในด้านรูปรูปร่าง โครงสร้างและองค์ประกอบภายในเซลล์ เพื่อสังเกตส่วนสำคัญของเซลล์ เช่น เยื่อหุ้มเซลล์ ผนังเซลล์ นิวเคลียส และไซโทพลาซึม สมมติฐาน เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีความแตกต่างกันในโครงสร้าง เช่น เซลล์พืชมีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ ส่วนเซลล์สัตว์ไม่มี วัสดุอุปกรณ์ กระจกส่องทางจุลทรรศน์ แผ่นสไลด์และปิดสไลด์ ใบสะระแหน่ น้ำกลั่น เข็มคีบ ไม้กดลิ้น หยดน้ำยาเมทิลีนบลู เยื่อบุแก้ม ตัวแปรในการทดลอง ตัวแปรต้น ประเภทของเซลล์ เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ ตัวแปรตาม ลักษณะรูปร่างและองค์ประกอบที่พบในเซลล์ ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำยาเมทิลีนบลู ความแรงของแสง วิธีการเตรียมสไลด์ ขั้นตอนการทดลอง เตรียมแผ่นสไลด์พร้อมหยดน้ำกลั่นเล็กน้อย ใช้ปลายเข็มคีบแผ่นใบสะระแหน่มาวางบนแผ่นสไลด์ ใช้ไม้กดลิ้นกดเนื้อเยื่อเบาๆ ให้บางใช้แผ่นปิดสไลด์ปิดไว้ ส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์บันทึกรูปร่างและส่วนประกอบของเซลล์พืช เตรียมแผ่นสไลด์อีกแผ่นหนึ่ง หยดน้ำยาเมทิลีนบลูบนแผ่นสไลด์ ใช้ไม้กดลิ้นเก็บตัวอย่างเยื่อบุแก้ม และส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์บันทึกรูปร่างและส่วนประกอบของ นี่คือผลการบันทึกผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง เซลล์พืชมีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ ซึ่งเซลล์สัตว์ไม่มี และรูปร่างเซลล์พืชชัดเจนและเป็นทรงเรขาคณิต เซลล์สัตว์มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอและยืดหยุ่นกว่า อภิปรายผล ความแตกต่างของโครงสร้างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์สอดคล้องกับหน้าที่ของเซลล์ เช่น ผนังเซลล์ของพืชช่วยยืดหยุ่นและปกป้อง ส่วนคลอโรพลาสต์ช่วยในการสังเคราะห์แสง ขณะที่เซลล์สัตว์ไม่มีโครงสร้างเหล่านี้เนื่องจากทำหน้าที่ต่างกัน และรูปร่างยืดหยุ่นช่วยให้เซลล์สัตว์เคลื่อนที่และเปลี่ยนรูปทรงได้ ข้อเสนอแนะ ควรเตรียมแผ่นสไลด์ให้บางและสม่ำเสมอเพื่อให้เห็นโครงสร้างชัดเจน การย้อมสีควรใช้ปริมาณพอเหมาะเพื่อไม่ให้เซลล์เสียหาย ข้อผิดพลาด อาจหยดน้ำกลั่นมากเกินไปจนแผ่นปิดสไลด์ลื่นทำให้โฟกัสภาพยาก ความผิดพลาดจากการโฟกัส เช่น โฟกัสไม่ตรงระนาบเซลล์ ทำให้เห็นภาพเบลอ